สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนก์ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน เชียร์สุดมันกันไปแล้วนะกับการแข่งขันวอลเลย์บอล CV League 2023 นะครับผมวันนี้มาฟังเพลงเพราะๆกันต่อกับในรายการของเราฮะเริ่มต้นกันด้วยแชมป์ปัจจุบันของเราฮะลูกสาวร้านข้าวแกงจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแชมป์ 95 สมัยกีตาร์จากมหาสารคามวันนี้มากับบทเพลงซึ่งเป็นบทเพลงที่คู่รัก มอบกำลังใจให้กันและกันในวันที่ไปถึงฝั่งฝันแล้วไปฟังพร้อมๆกันกับบุญผลาครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้เงืดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอ อายเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเขาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ บ่น่าเชื่อเนาะว่าน้องสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหันละเด้อน้องว่า อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สนดอกว่าบังแย่งกันเด้อลาให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมา เด้อ ว่าโอละนอ อายเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ ว่าโอละหนออายเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ
และก่อนที่พบกับเพลงเพราะๆเรามีโชคจากกะทิ 100% ตราอร่อยดีกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกรถยนต์ไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาคมาฝากใครจะได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ไปลุ้นกันเลย และทุกวันศุกร์แบบนี้เป็นช่วงเวลาของการมอบโชคให้ทั้งลูกค้าและร้านค้าที่ส่งชิ้นส่วนกล่องกะทิอร่อยดีและคูปองจากในรังมาจากภาคใต้ ชาวใต้คนไหนจะได้เป็นเศรษฐีอร่อยดีในวันนี้ผู้ที่จะมามอบโชคนะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนคุณเบญจมาศปานรอดครับ สวัสดีครับคุณเบญคร
สวัสดีค่ะ
ั บย้ำอีกทีฮะอยากเป็นเศรษฐีอร่อยดีต้องทำยังไงฮะ
ก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะ พร้อมเบอร์โทรแบบชัดเจนนะคะ ลงบนหลังกล่องกะทิอร่อยดีนะคะ หรือสามารถพิมพ์มาก็ได้นะคะ แล้วส่งมาลุ้นโชคกับเราตามตู้ปนที่ได้แจ้งไว้ท้ายรายการนะคะ
ครับผมมาร่วมเป็นเศรษฐีไปด้วยกันครับผมเอาล่ะแล้ววันนี้ฮะทองคำมูลค่า 5,000 บาทจำนวน 3 รางวัลสำหรับลูกค้าจากภาคใต้จะเป็นใครไปดูกันครับ อ้าวพร้อมแล้วโกยเลย เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะฮะที่จะให้คุณได้ลุ้นไปพร้อมๆกันกับการเป็นเศรษฐีนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนเข้ามาเยอะๆเลยฮะ และนี่คือบรรดาเศรษฐีใหม่ในวันนี้ครับ ไปทางฝั่งร้านค้ากันบ้างครับ รางวัลทองคำมูลค่า 5,000 บาทจำนวน 3 รางวัลสำหรับร้านค้าจากภาคใต้จ้า และนี่คือ 3 ร้านที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ ขอบคุณคุณเบนครับ แสดงความยินดีกับเศรษฐีในวันนี้ทุกท่านเลยครับใช้กะทิ 100% ตราอร่อยดีแล้วอย่าลืมส่งชิ้นส่วนมาได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะกะทิอร่อยดีจับจริงแจกจริงพรุ่งนี้มาดูกันว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครได้เป็นเศรษฐีใหม่กันบ้างกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกรถยนต์ไฟฟ้า5คัน5ภาคเป็นเศรษฐีไปด้วยกันกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี คุณยังอยู่กับดวลเพลงชิงทุนนะฮะวันนี้รายการของเราจะเต็มไปด้วยบทเพลงมอบกำลังใจที่เราคัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะพูดถึงกำลังใจเป็นสิ่งที่สามารถมอบให้กันด้วยความรู้สึกหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความรักความหวังดีความคิดถึงและบทเพลงต่อไปฮะเป็นบทเพลงให้กำลังใจที่มีกลิ่นอายของความเป็นชาวเหนือถูกถ่ายทอดโดยสาวน้อย TikTok จากเมืองเหนือที่มาหาทุนไปทำห้องอัดน้องเก๋ครับจากจังหวัดแพร่กับบทเพลงอย่าปล่อยมือครับ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนานชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายัง ไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทางขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
เรายังอยู่กับบทเพลงที่มอบกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศฮะบทเพลงต่อไปมาจากผู้ชายคนหนึ่งหนุ่มหัวใจเพชรคนนี้ที่มารายการแห่งนี้เพื่อทำตามความฝันในการสร้างบ้านให้คุณย่าและเขาสามารถจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์50 สมัยและกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศผมกำลังพูดถึงเพชรจากเพชรบุรีฮะและเข้ามากับเพลงมอบกำลังใจเพลงนี้แทนความคิดถึงครับ
ไกลห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างนาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอนับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะงานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกลห่างกันลับตา มองฟ้าเฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจคำหนึ่ง ส่งความคิดถึงจากใจไปเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่าห่วงตัวเองบ้างนะงานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง วันใดที่ใจสุดเหงา สบตาดาวแทนความคิดถึง
บทเพลงแห่งกำลังใจเพลงต่อไปฮะรายการของเราตั้งใจจะมอบให้กับบรรดานักตบลูกยางไทยที่สู้ศึก CV League 2023 อยู่ณขนาดนี้ เป็นบทเพลงจากพ่อค้าขนมปี๊บอดีตพระเอกหมอรำแชมป์ 45 สมัย เพลงนี้ให้นักตบลูกยางสาวไทยทุกคนนะจ๊ะกับเพลงชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอจ้า
วันเกณฑ์ทหารอายจับได้ใบแดงยืดอกเตรียมรับตำแหน่งทหารเกณฑ์แห่งกองทัพไทย แขวนยีนตัวเก่าหมอกลาผมยาวสั่งสาวแฟนอายไปทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ แต่หัวใจ ฝากไว้ กับเธอ 2 ปีเด้อที่เราต้องเจอกันน้อยลง ที่เคยตกลงเรื่องของเราเจ้าอย่าเผลอไปอยู่กองร้อยจะคอยรับสายจากเธอ อดทนแน่เด้อหากต้องเจอความเหงา ใจ เกิดเป็นไทยได้จิตรับใช้ชาติคือความองอาจบ่เสียชาติลูกผู้ชายภูมิใจเถิดนะอย่าเสียน้ำตาและแฟนอายรอเติมแรงใจในยามที่เราไกล กัน ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอท่องไว้เสมอกฎแห่งใจชายชาติทหารฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกรานบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านอายมีคนรอบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านแฟนอายยังรอ อายบ่ท้อหากแฟนที่รอบ่เปลี่ยนไป ผู้บ่าวมาไกลอย่าทิ้งใจคนอยู่ทอบออายป้องกันชาติฝากเจ้านั้นป้องกันใจรอคอยสวมเสื้อเกราะยี่ห้อรักเรา เฝ้าใจรอกัน ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอท่องไว้เสมอกฎแห่งใจชายชาติทหารฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกรานบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านไอมีคนรอบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านแฟนอายยังรอ อายบ่ท้อหากแฟนที่รอบ่เปลี่ยนไป ผู้บ่าวมาไกลอย่าทิ้งใจคนอยู่ทอบออายป้องกันชาติฝากเจ้านั้นป้องกันใจรอคอยสวมเสื้อเกราะยี่ห้อรักเรา เฝ้าใจรอกัน
วันพรุ่งนี้ห้ามพลาดฮะรายการดวลเพลงชิงทุนมาเร็วขึ้น 15 นาที พบกันตั้งแต่ 5:45 กับบทเพลงที่สร้างความสนุกสนานเพื่อเป็นการอุ่นเครื่อง พบกันเร็วขึ้น 5:45 ที่นี่ช่องวันกับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจ
กะทิอร่อยดีรวยทะลุ 10 ล้านแจกรถยนต์ไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค เพื่อขอบคุณลูกค้าทุกภาคทั่วไทย แจกโชค 2 ชั้นลุ้นเป็นเศรษฐีทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคชั้นที่ 1 รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าและร้านค้า และโชคชั้นที่ 2 แจกรถยนต์ไฟฟ้า BYD Auto 3 5 คัน 5 ภาค พิเศษร้านค้าลุ้นทองคำมูลค่า 50,000 บาทจำนวน 20 รางวัล ไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้กะทิอยู่เป็นประจำและใช้ปริมาณเยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าที่จำหน่ายกะทิ 100% ตราอร่อยดีก็มีสิทธิ์รวยเป็นเศรษฐีอร่อยดีเพียงแค่ส่งชิ้นส่วนหรือคูปองจากในลังมาที่ตู้ปน89 ปนบางเสาธงสมุทรปราการ 10570 หรือที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศย้ำอีกครั้งฮะรีบส่งชิ้นส่วนกันมาเยอะๆนะฮะเศรษฐีอร่อยดีคนต่อไปอาจเป็นคุณจับจริงแจกจริงหมดเขต 24 สิงหาคมนี้รวยไปด้วยกันกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.